อยู่นำย่าถ่าไปนางเว้ย
ไม่ตู้นี่เดี๋ยวพอมาหับเด้อ
ตอนแรกพอเจ้าก็มา
เน็ตจะให้นี่แหละ
อย่าให้แม่นางเช็ดแน่น้ำตานะลูก
เน็ตเขาบอกไปป้าดอก
โอ้ยพอแรงพอก็มา
ไปส่งตรงไหนฮะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวพอไปส่งของเด้ออ่านลองตุนาเด้อ
เอออยู่เอาหลานเนาะแม่ย่าเนาะ
เอาเด้อ ไปชวนตุนาไปด้วย
ไป
ไปกับตุนาไป
ไปอาบน้ำไป
มีไม่อยู่อะไรมีเหรอ ไปกับตุนาไป
ไปกับตุนาไปเถอะไป
ไปกับตุนาไปตุนาพาไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุผู้สุคนเบิร์สุบอกสุบอนกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ก็ออกมาทงไฮ่ทงนาคือเก่าพี่น้องเนาะกะมาหาทั้งน้องพลอยไสเพิ่นเนาะพี่น้องก็อยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะเพราะว่าทั้งแม่ย่าเพิ่นกะพานอนไฮ่นอนนาเนาะก็บ่ได้นอนบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นก็ยากเนาะ กะตามบรรยากาศตามทงไฮ่ทงนากะ ป่าไม้มันก็สิเริ่มตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะ สิลมๆแน่มื้อนี้ทั้งลมทั้งแดดเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าทั้งย่าเพิ่นก็ตำสาดเนาะพี่น้องตำสาดอยู่ไร่อยู่นาเนาะส่วนน้องพลอยเพิ่นก็เมื่อเข้าโรงเรียนพอเลิกเรียนทั้งพ่อเพิ่นก็เมื่อรับเนาะเมื่อรับเมื่อส่งมื้อหนึ่งก็หลายลบหลายต่าวเนาะแต่ก็ยังดีที่พ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเองเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเรือนของสาวมุกดาวันเนาะพี่น้อง ก็ได้วันละแสนเพิ่นว่าเนาะทางสาวหลายได้ถามเพิ่นแล้วเมื่อวานนี้เนาะก็เป็นจั่งใดเนาะก็สิเข้าไปหาทาง เพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้แม่ย่าเพิ่นตำสาดอยู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อถ้าว่าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะมื้อวานนี้เพิ่นกางเนาะมาแม่นพื้นมื้อเดียวกันบ่กับมื้อวานนี่
บ่แล้วเนาะ
โอ้ไวเนาะ
ว่าแต่ปืนเดียวกันมันก็บ่ต่างสองปืน
โอ้ยสบายดีเด้อป้าเนาะหรือว่าทางย่าน้องพลอยเนาะ เพิ่นก็บ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นออกเพิ่นใส่กรุ๊บเพิ่นตากแดด
มันฮ้อนแดดเฮ้ย
โอ้ยบ่อนห่มมีบ่ต่ำเนาะป้าเนาะ ต่ำตากแดดหนาวบ่หรือว่าจั่งใดนี่
สิไปตำอยู่ใส่ห่มกัน บ่ได้หนาวแล้วมันหามันบ่มีห่ม
เออว่าหนาวมาตากแดดนะ ทางน้องเพิ่นไปไสน้องพลอยน่ะ
เมื่อเขาเฮียนพอเมื่อส่งเขาเฮียน
พ่อไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
พ่อไปเฮ็ดเฮือนพอได้
อ๋อ
ซื้อกระต้มขนมให้ลูกนี่แหละพอได้ไปโรงเรียน
บ่อยากให้ลูกชายไปหาเงินหาคำฝั่งไทยบ่เจ้าน่ะ
ไม่ได้อยากให้ไปแต่ไปกะมันบ่ไล่
อ๋อคือว่าแนวนั้น
ไป บ่พอสิไล่นะ
เอ้าเฮ็ดงานสิบ่ได้เงิน
ไล่ก็พอได้แต่ซื้อกินพอได้แต่จ้างรถมานั่นมันหังบ่พอสิได้ เป็นก้อนพอได้ซื้อหันซื้อนี่บ่มี
เออก็เลยให้อยู่เอาลูก
เลยอยู่ลูกก็บ่ให้ไปแน่มันบ่ปะพ่อ
เออก็เลยหาเฮ็ดอยู่บ้านพอได้เอาเงินให้ลูกไปโรงเรียนเนาะ
พอได้อัน ให้ลูกไปโรงเรียนแล้วมื้อ10มื้อ5นี่แหละ
อ่า
อยู่ซื่อๆ ผัดบ่มี
เอ้ย ก็ว่าแหละเนาะ เอาว่าตำสาดขายบ่แม่นบ่สาดนี่
ตำพอได้ใช้นี่แล้ว พอได้
สะ เอาน้ำเย็นมาฝาก เอากินอยู่บ่ ยันว่าคลำจักอันนี้บ่ เอา
ใจได้
<laughs> บ่ได้คลำน้ำหวานบ่ โอ้ พุ่นเนาะ มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาพอดีเลยพุ่นน่ะ ป๊าด พ่อขับมาแล้ว จ๊ะเอ๋
สบายดีใช่ไหมนะ
สบายดีน้องพลอย
ดีอะ
ดีลูก ยัง
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่ โอ้ พ่อสิไปเฮ็ดเวียกบ่ให้ไปเนาะ สาเหตุที่เพิ่นบ่อยากไปไทยก็เนาะ เพราะลูกสาวติดขนาด
ลูกสาวไปจากข้างก็บ่ได้
ไป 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 พอไปเฮ็ดงานเขาเดียวไป ไปมาแล้วพอมาหับเด้อ นี่ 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 พอไปเฮ็ดงานอยู่นี่ เดี๋ยว
ให้พ่อไปเฮ็ดงานก่อน
ไปเฮ็ดงาน นี่ ใกล้เลยนะ
นี่ บ่ที่ไปก็พอนะ
เชิญว่าสิให้ไปไทยเนาะพี่น้องเนาะ
มันไปบ่ได้ได้
มาหับ
แล้วบ่มีจากข้างพ่อ
สบายดีเด้อ ทางบ่าวจันทาเนาะ ลืมสบายดีเด้
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
เออ อย่าไปพ่อได้
พ่อติดพ่อว่าซั่นเนาะ
ไป เดี๋ยวพ่อไปเฮ็ดงานเขาเดียวเด้อ
พ่อเฮ็ดงานก่อนนะ พ่อไปเอาเงินก่อน
เฮ็ดงาน
บ่ได้ติด
ตอนแรกอยากซื้อนมนั่นน่ะ ไปไว้
มื้อแลงพ่อจะซื้อนมมาให้เด้
ไปเร็ว
ชีวิตพ่อลูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ บ่อยู่ อ่ะ ทางย่ายอมอยู่ เอาเพิ่นดูค่ะ
ๆ
แม่ย่าเอ้ย เพิ่นพ่อเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกนะ
ไปนั่งไป ไปนี่ย่าไป
ไปอยู่
โอ้ย
ไป เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อมา
ไปย่าได้อีดี
ไปไว้ เร็วๆ
ไปแล้ว แล้วพ่อมาหับเอานะไป
ให้พ่อไปเฮ็ดเวียกก่อน
บ่ตีใหญ่อีกได้ เอา เอา
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
มีดเนาะ มีด มีด
นั่นแหละเนาะ ทางพ่อเพิ่นจึงบ่กล้าไปไทยปะเนาะพี่น้อง
สาเหตุก็คือติดพ่อว่า
แม่น ติดขนาด
ได้
เอาพ่อเขาไปเพื่อนผมได้เอามา
เนาะ ก็ยังดีแต่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ลาวเนาะ ได้อยู่นำตลอด คันว่าไปไทยน่ะก็สิไห้ฮ้องท้องแตกนะ คันพ่อไปปะเนาะ
จังพามา ให้ท้องแตก
ซื้อนม ซื้อคู่มื้อ
ให้พ่อไปซื้อขนมใหม่ไป
โอ้ย
อยู่นำย่าถ่าไปนางเว้ย
ไปตู้นี่เดี๋ยวพ่อมาหาเด้อ
ตอนแลงพ่อเจ้าก็มา
ไปไว้เร็วๆ เร็วๆ พ่อไปเฮ็ดงานได้เนี่ย
อยู่นำย่านี่ถ่านาง ช่วยป้าเสียเงินให้เจ้าไว้ซื้อขนมไปโรงเรียน
โอเค โอเค เดี๋ยวพ่อไปส่ง
เจ้าบ่อยากได้บ่ขนมนะ
เน็ต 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 อย่าให้ อยู่นี่แหละ
อย่าให้แม่นาง เช็ดแน่น้ำตานะลูก
เน็ต เน็ต พ่อบ่ไปป่าดอก
โอ้ย บ่แลงพ่อก็มา
ไปส่งตรงไหน ฮะ
โอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวพ่อไปส่ง
สงสารหัวอกพ่อลูกอ่อนเนาะ อยากเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เฮ็ด ใช่แล้วเนาะ พ่อลูกอ่อน พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ว่าได้เนาะ คันหาเงินเพิ่นก็หาได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นยากลูกติดโพดเนาะ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อ
แม่น
เอาไปยุ่มยาลูกยายุ่มยา ให้พ่อเฮ็ดเวียกไหม
ไปเฮ็ดเฮือน
บ่
สร้างเนาะ
น่ะ พ่อเพิ่นกะ
ไปโฮงเฮียน
เลิกเฮียนไปฮับเอา บัดบ่อยากให้พ่อไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด
ก็บ่อยากไป อยากให้พ่อไปเนาะ
คือว่าแหละ แฮงแท้เนาะ คือว่าแหละ ของอยู่เกิดมาก็อยู่กับแม่กับพ่อเนาะ
ย่าอยู่ฝั่งไทยเนาะ อยู่กับพ่อกับแม่บ่ติดย่า
เพิ่นปะแต่น้อยเนาะ
มาตำสาดนำย่าไป
เห็นลูกกับพ่อเพิ่นไห้แล้ว โอ้ย หัวใจสิวายแล้วพี่น้องเนาะ ไปนาง
พ่อไป
ไปอยู่นำตู้ถ่าไป
ไปอยู่นำอาพี่มา
ไปเร็ว
พาไปเอาเงินปะ เอาบ่เงินนี่
ได้เงินซื้อนมหลายได้อค่ะ
พาไปซื้อหมากสาลีปะ
เม็ด เม็ดนะฮะ
ไป ให้พ่อไปเฮ็ดเวียกเพิ่นให้อะไป พ่อบ่ให้เงินเด้อ พ่อบ่ให้เงิน พ่อไปกรุงเทพฯปะได้ เพิ่นบ่ให้เงินน่ะ
เม็ด สัญญาณพ่อไป
เจ้าบ่อยากให้พ่อเจ้าไปกรุงเทพฯบ่
อย่าให้ ตอนแลงพ่อมาหา
เนาะ สงสารเนาะพี่น้องเนาะ
หัวอกคนลูกอ่อนเนาะ
แม่น เงินก็อยากหา ลูกก็บ่ติดบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แต่หาพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเนาะ
จั่งแม่นลำบากเนาะ
แม่ย่าเพิ่นก็บ่ติดเนาะ ถ้าติดแม่ย่าใครอยู่
ใหญ่แล้วมันจักควมมันบอก
ป้าแม่ย่าพาไปอาบน้ำปะ
ไปอาบน้ำนางไป
ป้าอาบน้ำเย็นๆ ปะ
อาบหนองเด้อ อาบหนอง
เออ อยู่เอาหลานเนาะแม่ย่าเนาะ
ไป ชวนตุนาไปด้วย
ไป ไปอาบน้ำไป
เอามีมาอยู่ เอามีมา
ไปกับตุนาไปเถอะไป
ไปกับตุนาไป ตุนาพาไป ไป
โอ้ เนาะพี่น้อง
ย่าสามย่านี่ติดไผได้เนาะ
โอ้ยเนาะ ย่าสามย่าก็ตำแต่สาดหลานจนบ่ติดอันนี้เนาะ โอ้ยเนาะ
ไปไปไป
ป้าก่อนสาดนะ ยั่วหลานก่อนแม่ย่ากะ
ย่าก็ไป ตั้งย่าก็อยากให้สาดแล้ว หลานอยากเอา สาดอยากแล้ว เอาเอา
เนาะ
เอา
บางคนก็ตำสาดขายเนาะ
โอเคไหม
มันสิได้ขายซะ เฮ็ด
โอเคไหม
เฮ็ดพอได้ใส่ซอยในเฮือนในเนาะ
โอเคไหม
มันไม่นั่ง
เดี๋ยวพ่อซื้อของเล่นให้ โอเค
บอกเลยแม่ย่าก็ไห้นำหลานบัดนี้ เช็ดขี้มูกเลย
สบายดีเด้อ
ไปเร็วๆ เร็วๆ มาตอนเย็นพ่อซื้อให้ ไปเร็วๆ
บ่ยอมได้ติดพ่อ
เนาะ
อย่าให้ อย่าให้ เดี๋ยวมา
มันไม่นั่ง
ไปนำตุนาไป
ไปนะ
เฮ็ดจั่งใดพ่อสิได้ไปเฮ็ดเวียกบัดนี้
ทำงาน
โอ้ เฮ็ดจั่งใดอันนี้ พ่อสิไปเฮ็ดเวียกเนาะ
หรือว่า
เอาลูกกะบ่
เกิดอยู่นำกันเลยบ่ ตั้งแต่เพิ่นเกิดมา
น่ะเนาะ
ก็คือ
น้องนะ
ไปเฮ็ดเวียกแต่ละเทื่อนี่ลักไปบ่ ไปเฮ็ดเวียกแต่ละเทื่อลักไปบ่
ปะไว้นำหมู่อยู่บ้านตอนนี้นะ
ยั่วเนาะ
แม่น
สบายดีน้องหล่ะ สบายดี
สบายดีลูก
เฮ็ดหยังไห้บ่นะ
หัวเราอะ
บ่อยากให้พ่อมึงเฮ็ดเวียกเนาะ
ไปเลย
ไห้เนาะ
เอากระต้มขนมเลยนะ เอา
โอ้ นี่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 
นี่ ขนม เออ เอาแม่ลูก เอาแม่
เอาให้เพิ่น
เอาแม่ล่ะ เอาแม่
เอาแม่ลูก เอาแม่
โอ้ นี่เนาะ
ได้ขนมหลายจ้ะพุ่นน่ะ
เอาแม่ลูก เอาแม่
บ่ต้องไห้
อีหล่าไห้ขี้มูกแตกขี้มูกแตน อยากให้พ่อไปเฮ็ดเวียก
ปัญหาที่ว่าอยากสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ไปบ่ได้เนาะ
แม่น
แต่บ่มีเงินซื้อกินนมได้ลูก
เนาะ
ไปเฮ็ดเวียกก็แม่นลักไปว่าซั่นเนาะ
อยู่นำแม่ตู้
ลักไป
บ่มีเงินซื้อนมได้ลูก
นมคู่มื้อ
ไปวิทย์แล้วก็แล้วนะ
พ่อจะเอาใส่ซื้อให้ ถ้าพ่อบ่หาไปสิหา
ไปมาว่าน้ำป้าพี่มา ให้หลานมาไว้
มาดินน้ำป้าป้าเห็นไหม
มาไว้
ตัวนี้ไป
ยังบ่ได้พักกินข้าวบ่สาทางคอยังบ่ได้พักบ่
กินแล้วก็มา
แต่ว่าเพิ่นต้องเข้าเวียกอีกเด้
เขาเวียกอีกต่อเนื่องเลย
ไปเวียกเนาะไปยามเขาเวียกเด้
ไปอยู่ในตู้ถ่าไป
อยู่นำแม่ตู้ถ่าน้องล่ะ
เพิ่นในกาตอนเช้า
ไปเดี๋ยวพอ
เจ้าบ่อยากได้บ่เงินน่ะนะเอาบ่เงินนี่ฮะ
เลิกจากอันชงลูกแล้วก็ประมาณ
น้ำยาค่ะมาลูกมาก
ลับไปเอา
เดี๋ยวพอซื้อของเล่นให้เดี๋ยวพอซื้อของเล่นให้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เม็ดเม็ด
เห็นลูกไห้เห็นลูกเห็นหลานไห้อยากไห้นำเนาะสาวทอง คนมีลูกเลยเนาะต้องเข้าใจเจ้าเนาะ
เข้าใจอยู่
นำแม่ตู้ถ่าน้องล่ะ
พอบ่ไปหรอกพอบ่ไปเม็ดนะเม็ดเม็ด
เม็ดบ่ให้นะบ่ให้
เม็ด
พอเจ้าบ่ไปไผสิหาเงินให้ซื้อขนมบัดนี้ ย่าก็บ่ได้หาเงินย่าก็ตำแต่ศาสตร์ เฮ้อ
แม่บ่มีซื้อขนมนะ
เอาเงินใช้ซื้อขนมอีหล่ะ
มีบุญมีงานบ่ได้เสืองามเด้อให้พ่อไปหาเงินแน่เนาะ
เจ้าบ่ได้ไปดินสไลเดอร์ได้พอบ่ได้หาเงินค่ะ
สไลเดอร์ ขี่สองสามรอบได้บัตรทันที
มาอยู่ตู้
มาอยู่นำแม่ย่าแม่ตู้ไว้
งามเนาะแห้งเนาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อเพิ่นจังว่าจะอันสิไปหาเงินทางไทยก็
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
ไปนำ
เอาลูกไปนำไผสิเลี้ยงเนาะ
ต้องอยู่แบบเป็นปีเป็น2 ปีอยู่ได้เพิ่น
จะได้ตุ๊กตาบ่นาง
เอาสาบัวเป็นแม่เลี้ยงก็ได้ปะ
สร้างว่าแท้
จังไดบัด
ให้เดือนเท่าไหร่สบัด
เอากินอยู่นำเลย
เอาคือว่าฉันได้
เว้าพระเอกนอกจอแล้วได้ยินนะว่า
เป็นไรกันนะ
บ่ให้ไว้นางไว้บ่งอแงเด้อ
แมลงมันจะกินนมนั่นน่ะ
เจ้าอยากกินนมยังบอกพ่อเด้อมื้อแลงพ่อซื้อมาให้
ไม่ว่าเดี๋ยวพอซื้อให้โอเค จะพาไปซื้อของเล่นเลย
อ่า
ที่ผมชอบโอเค
พอเลิกงานซื้อ
โอเค
ซื้อนมมาให้เนาะ
เป็นอยากได้หยังของเด่นกันนะ
มา
อันน่ะอยากได้หยังของเด่นนะ
บอกเพิ่นให้เพิ่นเอามาให้ได้มือใหม่นะอยากได้ยังบอกเพิ่นเด้อ
ได้ยัง
รับเพิ่นมาแต่โรงเรียนผู้บ่
อยากได้กับตุ๊กตาบ่
เอาบ่นางตุ๊กตา
ไปแล้วแล้ว
รอบแรงได้ฉันยังสิไปชมเพิ่นอีกบ่
จังหวะพอมาส่ง ไปอยู่นะไม่ตู้ถาไปพอไป
กินนมแม่นาง
มันไปโรงเรียนเพิ่นคือบ่ให้ค่ะนี่
เด็กเขาในชีวิต
ติดโม
ติดหมู่เนาะแต่ว่าแบบไปแบบนี้พ่อสิไปบ่ให้ไปแบบนี้
คือแบบสิไปแต่เธอต้องลอยไปเพิ่นว่าตัวหันตัวนี่นะเนาะ
มาส่งโรงเรียนก่อนแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวพอมาส่งเลย
ส่งเฮียนบ่
ส่งโรงเรียนเนาะ
มาอยู่ถ่ามาอยู่นะพอมาส่งมา
ไปเดี๋ยวพอมาส่งไป
พอไปอาบน้ำพอไปอาบน้ำก่อนนี่มาพอไปอาบน้ำใกล้
ไปใส่เป้า
เพิ่นบ่ยอม
ขนาดเม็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 ด
ติดคอขนาด
โอ้ยดีเนาะพี่น้องเนาะ
คือว่าแล้วของตอนค่ำตอนยัง
ป้าอยู่คนเดียวเลยเด้
พอเนาะ
ฮะ
ฟังพอไหมอีล่ะ
ດຽວພໍ່ມາຫາ ພໍ່ບອກວ່າຕອນແລງ ໂອເຄ.
ໃຜຊິໃຫ້?
ເມັດ
ບໍ່ໃຫ້ແລ້ວບໍ່?
ເມັດ ຈະໃຫ້ ຈະໃຫ້ ຕອນແລງພໍ່ມາ.
ມາ ມາຢູ່ນຳຍ່າຖ້າ ມາລູກມາ.
ຄົນເກັ່ງບໍ່ຕ້ອງໄຫ້
ໄດ້ຍິນບໍ່?
ຄົນເກັ່ງ ຄົນເກັ່ງ.
ເມື່ອວານນີ້ພໍ່ກໍຍັງມາຢູ່.
ດຽວພໍ່ມາ ດຽວພໍ່ມາ
ພໍ່ແພງເຈົ້າ ພໍ່ບໍ່ປະເຈົ້າດອກ.
ໄປນຳພໍ່ ໄປນຳ
ພໍ່ບໍ່ໄປປະດອກ ໂອເຄ.
ດຽວພໍ່ມາ.
ເອີ ແມ່ຕູ້ ເອີ ແມ່ຕູ້ ໂອ້ຍ ຕູ້ແມ່ເດ້
ນັ້ນໆ ຕູ້ນາມາແລ້ວ ນັ້ນໆ
ໃສ່ແມ່ຕູ້ເພິ່ນເອີ້ນມາດູປ້າ.
ແມ່ຕູ້ເພິ່ນພຸ້ນ.
ເອີ ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້
ມາແມ່ຕູ້ເອີຍ.
ສາມຕູ້ ໃສ່ເດ້.
ຕູ້ນ້ອຍ ຕູ້ໃຫຍ່.
ຕູ້ສາມ
ຕູ້ນີ້ບໍ່ເອົາ ມີສາມຕູ້.
ເມັດ
ຕູ້ນີ້ບໍ່ ຕູ້ນ້ອຍນີ້ບໍ່? ເອົາຕູ້ນີ້ບໍ່?
ເມັດ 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 ເມັດ
ຍັງຈະໃຫ້ນະ.
ເມັດ ເມັດ
ເດືອໄປຕູ້ນີ້ອີກ.
ເມັດ ດຽວພໍ່ມາຮັບ ດຽວພໍ່ມາຮັບ ພໍ່ໄປເຮັດງານ ເຮັດງານແລ້ວພໍ່ມາ ໂອເຄ.
ມາຕູ້ບໍ່?
ໄດ້ຍິນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນຕູ້ນີ້ ຕູ້ນັ້ນນີ້ແນ່ ມີສາມຕູ້.
ເອີ ແມ່ ແມ່
ຕູ້ຕິດເຮືອນໂຕນັ້ນ.
ເອີ ເອີ ອັນນີ້ຕູ້ຂ້າງເຮືອນ ເອີ ຕູ້ຂ້າງເຮືອນບໍ່ໄປ
ເພິ່ນເວົ້າ
ຕູ້ຕິດເຮືອນ.
ເວົ້າໄທບໍ່ ເພິ່ນເວົ້າສ່ວນໃດ?
ເວົ້າລາວ
ລາວໃນໄທ
ເພາະວ່າ
ເພິ່ນຢູ່ໄທເນາະ ມາແຕ່ນ້ອຍເນາະ.
ເພາະວ່າໄລ່ຢູ່ພຸ້ນເດ້.
ໄລ່ຢູ່ພຸ້ນ.
ມາເອີຍ ມາຢູ່ຍາຖ້າມານຳມາ.
ອາດຈະໜາແຊັດມາແລ້ວ ໂທມາແລ້ວນີ້ນະ.
ເອີ ເພິ່ນໂທມາໃຫ້ພໍ່ໄດ້ ຄັນເຈົ້າໃຫ້ພໍ່ໄປນະ.
ເອີ ເພິ່ນໂທໄດ້ວ່າໄວໆເດີ ເພິ່ນວ່າງານເຂົ້າເດີ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຮ້າຍເດີ.
ເພິ່ນເຮັດງານເນາະ.
ໄປໄປລູກ ຕູ້ມາແລ້ວ ຕູ້ເລັກມາແລ້ວ.
ແຕ່ເກົ່າກໍງໍແງແບບນີ້ບໍ່ນີ້?
ແມ່ຕູ້ສາມຕູ້ ໂອ້
ໂອ້ຍ ແມ່ຕູ້ເອີຍ ຕູ້ເອີຍ.
ຕູ້ກໍຊ້າແທ້ເດ້ ຕູ້ຍັງໄດ້ງົວຢູ່ພຸ້ນ.
ແມ່ນຕູ້ນາອາບນ້ຳເປຍຜົມສວຍໆເດີ. ໂອເຄ.
ຢາກໄດ້ບໍ່ຢາງມັດຜົມນາງ?
ນີ້ ຄົນເປຍຜົມກໍສອງຄົນນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ ຄົນເປຍຜົມກໍບໍ່
ຄື
ເນາະ ມີເບິດ
ຍ່າເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນນ້ອງ
ນ້ອງເພິ່ນກໍເອີ້ນຍ່າເບິດ.
ເປັນນ້ອງຂອງແມ່ຍ່າເພິ່ນ ກໍເລີຍເປັນຍ່ານ້ອຍຍ່າໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມີສາມຕູ້ຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ແຫຼະ.
ມາ ມາ
ເອີ ໄດ້ຕູ້ມາແລ້ວ ຕູ້ມາແລ້ວ.
ເອີ້ນລາວມາດູປ້າ.
ມາເທີດ ມາເທີດ.
ໄປແລ້ວ ພໍ່ໄປເຮັດງານຖ້າ ຕອນເຢັນພໍ່ມາຮັບ ໂອເຄ.
ພຸ້ນ ແບບງົວກິນນ້ຳຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ສັນຍາ
ພໍ່ໄປບໍ່ມີເງິນຊື້ຂະໜົມເດ້ນະ.
ໂອ້ ຖ້າແມ່ຕູ້ມາກ່ອນ.
ແມ່ຕູ້ມາ ນ້ອງຫຼ້າ.
ຕູ້ຕົວນັ້ນເນາະ ຕູ້ເຄີຍແທ້ຂອງເພິ່ນ.
ໃຫ້ເກີດ
ເພິ່ນຕິດຜູ້ນັ້ນກວ່າເນາະ.
ນັ່ງລົງ
ແລ້ວຄັນຊິໄປ
ນັ່ງຖ້າ ນັ່ງຖ້າ.
ທຳງານທາງໄທກໍຕ້ອງລໍໄດ້ເນາະ ເປັນປີເປັນ 2 ປີພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈັ່ງບໍ່ຄ່ອຍຕິດເດ້.
ໄປງ່າຍ.
ອ້າວ ເວົ້າແຕ່ນຳອັນຄຳເກົ່າສາວເມຍກະ ເຈົ້າບໍ່ເປັນບໍ່ ສະເປັນແມ່ລ້ຽງລາວ.
ລຸກ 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 ດຽວຕົວເລັກ
ໄປຍັງໄປບໍ່ໄດ້ດອກ ເພິ່ນຍັງຕິດຢູ່ຂະໜາດນີ້ເນາະ ເພິ່ນໃຫຍ່ພໍແລ້ວ
ບໍ່ກ້າປະໄດ້ແບບນີ້ເນາະ ລູກຕິດຂະໜາດ.
ໄປກໍຄິດຮອດເພິ່ນອີກ.
ຕົວເລັກມາແລ້ວ ໄປ ລຸກ ລຸກ.
ເທີນ ມາເທີນ.
ໄດ້ຂະໜົມຫຼາຍແທ້ນີ້ ໃຫ້ຍ່າກິນນຳຢູ່ບໍ່ ຂະໜົມຫຼາຍແທ້ນີ້? ຮະ?
เพิ่นกินข้าวแล้วบ่
กินละกินกับไข่
ไข่ต้มบ่นาง
ไข่ต้มปิ้งไก่
ไข่ต้มปิ้งไก่กับข้าวน้องพลอย
ห่อเมื่อบ่ห่อเมื่ออยู่เฮือนกูบอก
ซื้ออยู่พุ่นละงานครับ
เออไปยาทำมันก่อนจ้ะ
มาเลยเพิ่นอยากอยู่น้ำยาใหญ่ได้บัดนี้
ตีเพิ่นว่า
ถอดออกแน่กรุบกับแม่ย่ากะ ร้านก็ย่านเนาะปันว่าโจร
เล็กมาเลยเดี๋ยวพอมาครับตอนเย็นโอเค
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยหลานกะ
เพื่อสิยั่วได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพอมาเดี๋ยวพอมาพอไปเฮ็ดงานเขาเดี๋ยว
สบายดีเด้อ
มือแม่สบายดีค่ะ
เดี๋ยวพอมาหาเด้อ
ย
เนาะ
เป็นยอมอยู่กับยา
เออ
เพื่อ
ต้องใช้เวลา
ไปได้
ใช้เวลา
แล้ว
คือว่า
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ต้องใช้เวลาเพื่อลูกสิ
พ่อน้ำแม่นะ
เศร้านิด
เดียมนี่เดียมเดียม
เดี๋ยวพอมารับเด้อ
แล้วพอมาเอา
ตอนแรกพ่อก็มาเนาะ
เออ
อ่ะแกกินขนมหั่นนะกินขนมหั่นอ้านี่
นมนะ ถุงใหญ่แท้
แม่ตู้ก็กินแล้วบ่ข้าวนะแม่ตู้
กินเด้ออย่ามัวตำแต่สาดได้ไม่ตู้เอ้ยเป็นโรคกระเพาะได้เฮาก็เป็นห่วงเนาะ
สามตู้นี่กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วกินแล้วกระดุม
เออกินยังตอนเที่ยงนะ
ตำหุงบ่
เออ
แกงหน่อไม้เพิ่นมักตำ
เมียนตัวแน่กับหมูป่าแน่
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเนาะอาหารบ้านเฮา
หมูป่าแต่วันนี้เอามา
เท่านั้นแล้วของแซ่บ
แซ่บกับมือได้กินมือบ่แนะ
เนาะ
คุณและเพื่อเพิ่นสิลืมลิ้นจนยาวบ่ได้แย่สาดได้เนาะ
ทำได้อยู่หึงแล้วกระดิ่นเดียวกระดิ่นอยู่
เปลี่ยนบรรยากาศอยู่โฮมวัดนี่
แม่น
อยู่ให้มันอบอ้าวโพดเนาะ
เย็นคักอยู่แล้ว
ทางยาเพิ่นเนาะเอาร้านบัดนี้ตอนแรกเมื่อคุมื้อบ่เนี่ย
บ่ได้เมื่อ
เพิ่นนอนนา
เออ
นอนนำแม่ตู้แหละ
พ่อเพิ่นก็นอนนำกันบ่
บ่ได้นอนเมื่อเฮือนคุมื้อเมื่อมันนอนบ่ได้มันร้อนแล้วก็มันบ่มีพัดลมเปิดมันนอนบ่ได้นอนนานนะ
แม่ในเด็กน้อย
เพิ่นเนาะเด็กน้อย
เขาติดพัดลมเด้
เออเมื่อเฮือนน่ะก็
พ่อกับแม่
พัดลมน่ะก็นอนได้
เออพ่อกับลูกมื้อนอนเฮือน
เมื่อนอนเฮือน
ให้พ่อไปเฮ็ดเวียกเลยจังได้เงินเนาะ
แม่
พอได้ซื้อปิ้งไก่ให้นั่นแหละแต่ละมื้อน่ะกับอันให้ไปโรงเรียนให้มื้อ5,000ไปโรงเรียนกัน
แล้วเพิ่นซื้อเบิดบ่บัดนี้
จักซื้อเบิดบ่ได้ให้เจ้านี่ซื้อเบิดบ่นะ
เบิดบ่ล่ะ
อยู่บ่
ทางในเพิ่นถามซื้อเบิดบ่เงิน
ชื่อเป็นอยู่บ่ฮะ
ใช่เด้
เพิ่นน่ะแม่
สิว่าเป็นอยู่บ่บัดนี้
เพิ่นยัง
ฮะ
ไห้อึกๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังตอบบ่ได้
อืม
แต่อีกอย่างเพิ่นก็ยังบ่ลืมยูทูบเบอร์
ให้มือจักพันให้เพิ่นไปโรงเรียน
แม่เพิ่นก็ยังบ่เคยโทรมาบ่แม่
บ่
เออ
มื้อ5,000ก็มีมื้อ ลางมื้อก็3,000ก็มี
แล้วแต่มื้อมีมื้อบ่มีเนาะ
อืม
มื้อบ่มีก็มื้อ2,000
และเบิดบ่แม่ให้น่ะ
เบิดบ่นางเงินซื้อเบิดติ
เบิดบ่จะซื้อเบิดบ่เงินน่ะ
เพิ่นชื่อเป็นบ่เงินลาวเรา ย้านว่าเพิ่นเคยอยู่ไทยแหละใหญ่
เป็นเนาะ <laughs> พอว่าเอาให้5,000กะเพื่อลงตอนแลงก็มาขออีก
อืม
อืม
ตามประสาเด็กน้อยแหละเนาะอยากกินหยังเพิ่นก็ซื้อเนาะ
อืม คันว่าบ่ไปอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดกระเต็กกันเนาะจะสิเอาเงินเอาคำมาใช้
บ่มีคันบ่ไปเฮ็ดเวียกกะ
คันบ่ยั่วเพิ่นไปโรงเรียนบัดพ่อสิบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะติดขนาด
อืมก็เลยยั่วไปโรงเรียนหั้นนะเนาะ
แม่น
แต่นอนนำก็บ่ได้นอนอันนี้
อาศัยอยู่นำหมู่ อืม
นอนนำพ่อมันแหละ พ่อน่ะง่วยไปไสก็บ่ได้
อืม
ตีงคิงบ่ได้แล้วเนาะ เพิ่นย้านแต่พ่อเพิ่นหนีปะเนาะ
อืม
ย้านพ่อมันไปป่า
ปกติแล้วเพิ่น
มัน เคยเห็นแม่ไปป่าโดดก็เลยย้าน้นะ
โอ
โอ้ย
เพิ่นย้านแบบเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
อืมก็เคย
มันโดดระวังกับพ่อมันน่ะ
เคยเห็นแม่หนีปะได้ย้านพ่อไปปะแบบนั้น
อืม
เข้าใจเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
แม่ในเพิ่นคือว่าพ่อเพิ่นว่าลูกไปเคาะประตูก็ฮอดบ่ออกมาชนว่ะ
พ่อเพิ่นจังฮ้อง
โอ้ย พ่ออันพ่ออุ้มลูกไปรอว่าออกมาหาลูกนี่ออกมาหาลูกแล้วก็ตีนยันออกทั้งพ่อทั้งลูก
ป๊าด
โคตรเหี้ยมดี
อ่ะมันเองแล้วเว้านะ
อีนางน้อยนี่
อืม
บ่นาง
ข้างในเพิ่นถามนะแม่นว่านาง
แม่นบ่นาง เพิ่นตีนถีบเจ้า
เว้าชูเพิ่นฟังแน่ลูก
เว้าอยู่นาง
เนาะกระบาบกระเบาะลาวได้ทั้งน้อยซ้ำ
แล้วเจ้าให้บ่บัดนี้แม่ตีนถีบน่ะ
ให้ทั้งพ่อให้ทั้งลูกนะ
โอ้อีตนเนาะ
เจ้าเอิ้นแม่ออกมาบ่แม่เข้าในห้องบ่น้องล่ะฮะ
ข้างในลูกเพิ่นถามนะเว้าชูเพิ่นฟังนะแม่
อืม
แต่ว่ามื้อวานนี้ที่เฮามาถ่ายทางพ่อเพิ่นก็เป็นลูกผู้ชายเนาะเพิ่นก็บ่อยากเว้าปานใด
อืม อืม
เฮาก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นก็เล่าบ่ได้เบิดดอกเพราะเพิ่นเป็นลูกผู้ชายเพิ่นก็เล่าเล็กน้อยนั่นแหละ
ก็อีตนทั้งลานเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมบ่จักอีโหน่งอีเหน่งหยัง5-6 ปีผู้สาวน้อยส่ำน่ะพู้ก็มีต่อไปก็มีแต่ย่านี่แหละเลี้ยง
ตอนเพิ่นโทรมาบอกทำอิฐว่าสิได้แยกทางพาลูกมาทั้งแม่ย่ารู้สึกจั่งใดซะทางเจ้านี่
เอ้า บ่มีเงินให้ค่าบัตรบัดนี้เฮ็ดบัตรทำงานเฮ็ดบัตรทำงานทันได้จุบแล้วก็โทรมาหาแม่แม่ก็เลย โทรบอกน้องโทรบอกน้องแล้วก็ยืมนำน้องเงิน9,000น้องโอนไปให้แล้วก็เอาไปเซ็งค่าบัตรเพิ่นก็เอาบัตรให้แล้วก็ถึงมาแล้วก็พาลูกมา
อืม อืม
เอาเงินทันได้จุบบัตรเพิ่นบ่ให้เฒ่าแก่เอาไว้
อืม
เงินที่อันเพิ่นว่าแบ่งกันกับเมียนั่นเด้ซะ
บ่ได้มีเงินถังเงินจักพันบุ เงิน3,000บ่
คือว่าและเพิ่นคือว่าหากลับไปทำงานประมาณ4-5เดือนเนาะแล้วก็มีเกิดเรื่องเนาะ
บ่ได้ไล่นะเขานะ บัดนี้แต่ละเดือนนั้นหักค่าบัตรหักค่าบัตรก็เดือนนึง4,000 4,000บัดซื้ออยู่ซื้อกินซื้อข้าวซื้อน้ำแน่
โอ้
เลยบ่มีเงินเก็บ
อืม
ย่าเพิ่นก็เล่าทั้งน้ำตาเนาะพี่น้องอีตนหลาน
อืม ต้นเลยเห็นเลยเนาะแม่เอามากันดีๆเป็นแบบไป
โอ้ยเนาะ
อืม
ปะกันนั่นนี่เนาะ
ซั่นแหละเพิ่นจังบ่อยากให้ลูกชายไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะคันว่าเวลาเห็นหลานไห้นี่สิไห้นำหลานเด้บาดนี้
<laughs>
โอ้สู้ๆเนาะแม่เนาะ
คิดค่อยว่าซั่นซะเนาะ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
อืม
คันว่าทั้งแม่ย่านี่เอาเพิ่นยั่วเพิ่นตลอดเพิ่นก็สิติดย่าอยู่เนาะ
เออ
ผู้ใดอันรอไป
แต่ว่า
จักปีหนึ่งสองปีผู้ใดเนาะ
เออถ้ามันจักควมมันแหละ
แม่นๆ
ให้เพิ่นติดเด้ค่ะ
อืม
ติดแต่ก็พอจังไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พังไทยจังได้เงินหลายเด้อน้องหลาเด้อ
ถ้ามันบ่จักควมไปบ่ได้แหละ
เด้อ
อืม
มันให้ไป
อืม เห็นเพิ่นไห้ก็ยังไห้นำเพิ่นเด้อบัดนี้
อีตนเนาะ
เนาะสะบัว
ไปจักนะให้น้อยพุ
เจ้าย่านพ่อไปปะบ่ ฮะ
เพิ่นบ่ค่อยรู้หยังดอกค่ะขนาดมื้อมาเห็นแม่แยกทางกันเพิ่นยังบ่รู้หยังเนาะก็เด็กน้อยเนาะเพิ่นบ่จักอิหยังคือว่าแหละ
เออ บ่จักนะ มันมามันก็ เว้าสู่ฟังได้แบบนั้นนะ
อืม
เออเพราะว่าน้องเพิ่นนี่เว้าเก่งขนาดเนาะปกตินี่แต่ว่าอันนี้เพิ่นยังบ่ลืมยูทูบเบอร์เด้
เออ โอ้ยเว้าเป็นคือจังนี่
อืม
เนาะนาง
ยังบ่ลืมหั้นนะ
เออ
แม่นๆยังย้านอยู่ยังย้านคนอยู่
<laughs>
พุ่นแหละเฮามาเรื่อยๆเพิ่นแล้วเพิ่นสิจื้อเนาะ
คนเคยอยู่นำพ่อเด้ อืม
ให้พ่อไปเฮ็ดเวียกหาเงินเด้อจะน้อยมีบุญมีงานนี่ได้ขี่สไลเดอร์นี่
บ่จักเพิ่นบ่เพิ่นถามก็เว้า เออเว้าสู่เพิ่นฟังเลย
อือ
เออ
<laughs>
ได้เสื้องามนี่พอได้เงินหลายแล้วก็ซื้อเสื้อ
เออ
อืม
งามให้
อยากกินหยังก็บอกเพิ่นเด้อคันป้าๆ YouTube มาถ่ายกันเด้อ
ฟังในเพิ่นเว้านะ
มื้อหน้าเพิ่นมาเพิ่นก็ซื้อมาต้อนเด้ยายตุ๊กตาบ่อิหยังบ่ก็บอกเพิ่นเด้อ
อืม อืม <laughs>
ได้ยินบ่เพิ่นบอกนะ
อืม
โดยสิได้เห็น
เว้าเป็นแต่ก็ยังบ่กล้าเว้าเนาะยังย้านอยู่
เออ เคยเห็นได้
อืม
แม่นๆเพราะว่าเด็กน้อยก็ส่วนหลายก็สิแบบนี้ทุกคนน่ะเนาะเว้าเป็นอยู่เรือนแต่ว่าเวลามีแขกมีคนมายังบ่กล้าแสดงออก
เออ
ยังญาติยังอายแหละ
แม่น
ปกติเพิ่น
พู้นแหละ
สามสองตู้นำบ่อยู่ที่อยากอยู่ตู้นี่
คือว่าย่าผู้นี้อยู่ยากกับเพื่อนเนาะก็ติดย่าผู้นี้เนาะ
อืม อืม
หากแค่นี้เนี่ยนี่มันไปใส่กะมันไปนำเรื่อย
อืม
อืม
ก่อนป้าไว้สิได้มือบุญนั่นกะป้าไว้บ่ได้กะเมื่อน้ำเอา
อืม
อืม
เอาเมื่อ
อืม
พอเมื่อก่อน พอมาอยู่มีตู้ขาได้กับเมื่อ
อืม
อืม
บ่ได้ผู้เอาลงไปบุญแล้วก็ ไปเมื่อว่ะ
อืม
ของถ่ายอยู่เฮือนนี่ก็มาอุ้มเอาแล้วก็เมื่อนำ
อืมเพิ่นกำลังลืมคนเด้เนาะ
อืม
อีกอย่างเพิ่นก็หากะมานี่เด้
แม่น มีแต่ทางย่าแหละเนาะคอยยั่วเพิ่นนำเพราะว่า
เออ
อืม
พ่อเพิ่นสิได้ไปเฮ็ดเวียกสะดวกเนาะ
เออ
อืม
มาแต่บินเต็กเดียวบ่หนีจากข้างพ่อได้
เพิ่นแหละเนาะ
เออติดกับแหละปานว่า
อืม
เออ
แมงจั่นติดกกไม้เลยเนาะ
เออแต่ไปขี่ก็ยังถาม
<laughs>
นั่นมาแท้นั่นมาแท้
อื ม
เพิ่นระแวงเนาะ
เออเพิ่น
เออมัน
ย่านพ่อไปปะอีกเด้เนาะ
เออมันเคยเห็นแม่ป้าที่ได้โดด
อืม
มันโดดบ่ป้าพ่อมันได้
ย้านแหล้วเพิ่นก็เนาะ
เออ แต่นอนกันเบื้องหนึ่งก็บายนุ่มน่ะ มันก็นอนหลับ
โอ้ นอนกอดพ่อ
บายนมพ่ออีก
<laughs> บายนมพ่อบ่น้องหล่า เออ บ่
ทางในเพิ่นเว้าน่ะ ถามนะแม่นว่า
คือบายนมแม่ เคยบายนมแม่ วันนี้มีแม่แหละ บายนมพ่อบัดนี้
มันย้านพ่อมันไปปะคือแม่มันไป มันหลุดยาก
แม่นแน่เนาะ เด็กน้อยเพิ่นจื่อคือหยังนี่
คำมาแต่กี้ก็ว่าสิฝากข้าวฝากน้ำให้ ค่ำมายันว่าเมียสิมาอยู่นำนะ เมียก็ค่ำมาก็ไปนอนคนละห้อง มันโดดอยู่บ่ได้
เอ้า บ่ได้อยู่ห้องนำกันบ่ซะ
บ่
อ๋อ นอนแยกกัน
เออ
โอ้
นั่นแหละจังมา
ก็สิเกิดเรื่องเนาะ
โดย เอ้า ตอนยังมันเพิ่นยังจับบ่ได้นั่น ยังอยู่นำกันอยู่บ่ ยังนอนห้องเดียวกันอยู่บ่
เออ แต่กี้กับลูกเว้าอยู่ไร ลูกเว้าว่า อีพ่อว่าอีแม่นั่นเปิดกล้องคุยผู้บ่าวว่ะ พ่อก็บ่ได้เอาใจใส่นะ
คิดว่าเด็กน้อย
เออ เด็กน้อย บัดอยู่มาอยู่มาก็มันเห็น บัดนี้ก็บ่ได้ให้กัน พอพิลึกดอก ผัวญาติโทรศัพท์ ญาติโทรศัพท์แล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้แล้วก็ให้ แล้วก็ไปอยู่ บ่ไปนอนห้องใหม่ มาตื่นมาหั่นก็ว่าค่ำมาว่าสิมานอน ว่าสิมานอนนำอีกก็บ่ได้นอนนะ ก็บ่ได้พาลูกกินชอดข้าว แล้วก็ไปซื้อเฟอกิน แล้วก็อยากได้บัตรก็เฒ่าแก่ท่านได้จุบ เพิ่นก็บ่เอาเงินให้
อืม
มาแล้วนั่น เฒ่าถาม โทรมาหาน้อง แล้วก็เอาเงินน้องไปเซ็งค่าบัตรกับจ้างรถมา
อืม
ได้โทรศัพท์แล้วก็เอาให้เมียคือเก่า
พอเพิ่นจังมาแบบว่าแยก
เออ
แยกห้อง
บัดนี้ผัวมาแล้วก็ไปนอนอยู่ห้องเก่าแหละ มันมาได้เด้บัดนี้ ค่ำมาค่ำมามานอนห้องนำกันหั่นก็สิบ่ได้มา อันนี้พอดีไปนอนคนละห้องแล้วก็
นอนคนละห้อง เพิ่นก็เอาลูกชายไปนอนนำบ่
บ่ บ่ได้เอา นอนผู้เดียวนั่นแหละ ลูกก็อยู่นำพ่อแหละ
อืม
แล้วก็พาลูกมาเลย ให้ห้องท้องแตกนะ พ่อก็อยากไปก็บ่มีเงินไป บัดนี้อยาก
บ่ติเพิ่นแหล้วเนาะ
เออ อยากได้บัตรก็บัตรเพิ่นบ่ให้ บัดนี้เซ็งค่าบัตรบ่ได้จุบ บ่ได้เอาเงินนำน้องมาเซ็งค่าบัตร แล้วก็กับเรือหั่นก็จ้างรถมา มาเช่าเดือนก็บ่ได้มีนะ มีเงิน 2,000 มาเช่า
อืม
กินได้ไหม กินได้ไหมลูก อันขี้ฮอดไผ พ่อกับแม่ แม่ก็ขี้ฮอด พ่อก็ขี้ฮอดเท่ากัน
แม่นของเพิ่นแหล้วเนาะ พ่อก็ฮัก แม่ก็ฮัก
เว้าไปหั่น
ກຳລັງຈື່ນະເນາະ ວ່າແມ່ຄຸຍກັບໃຜ ແລ້ວມາບອກພໍ່ ບັດພໍ່ບັດບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຈ ເວົ້າແລ້ວເນາະ.
ພໍ່ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃຈ ກໍ
ຈົນເທົ່າອັນ
ໄດ້ 2-3 ເດືອນກໍຈັ່ງຮູ້ຈັກໄດ້.
ຈຶ່ງຈັບໄດ້ເນາະ.
ທີ່ຫຼິ້ນຢູ່ແຕ່ຟາມໝູ ເພິ່ນຍ້າຍອອກຟາມໝູໄປ ຍ້າຍໄປຫັ້ນ ແລ້ວກໍໄປຮູ້ຈັກຢູ່
ຢູ່ຫັ້ນກໍພໍດີເໝາະເລີຍ ເວົ້າແລ້ວກໍເນາະ.
ເໝາະເຈາະເລີຍເນາະ.
ແບບວ່າອັນຫຍັງ ອັນຜົວ
ຕົງເລງນະບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜົວເຮັດງານບ່ອນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເມຍຢູ່ອີກບ່ອນໜຶ່ງບໍ່?
ບໍ່ ຢູ່ນຳກັນຕະຫຼອດ.
ຕອນເພິ່ນຄຸຍຫັ້ນເດ້.
ຄຸຍບັດນີ້ ບັດຜູ້ບ່າວໂທມາ ແລ້ວກໍແລ່ນເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ.
ອໍ
ແລ່ນເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກໍຄຸຍຢູ່ຫ້ອງນ້ຳບາດນີ້. ຜົວກໍຈັ່ງໄດ້ຈັກ ແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຈັກ ບັດນີ້ຜົວເຮັດນອນຫຼັບ ມັນນະເຄີຍ ອັນນອນນະ ມັນກໍເຮັດຄືສະໝອຍ ບາດນີ້ໂທມາ ໂທມາໄດ້ຄຸຍຢູ່ຫັ້ນນະ ວ່າມັນບໍ່ເມືອບາດນີ້. ບາດນີ້ມັນກໍຍາດໂທລະສັບບາດນີ້ ຈັ່ງເລື່ອງລາຍມັນນະ. ແລ້ວກໍຮ້າຍຜົວແລ້ວບັດນີ້ ຊັ້ນ ໂອ້ຍ ມັນແຮງບໍ່ງ່າຍ ຄັນມັນບໍ່ຜິດນະ. ກິນໄໝນະ?
ສະຫະ ຊິບໍ່ລົບກວນທາງເພິ່ນເນາະ.
ສູ້ຕໍ່ໄປເດີ ແມ່ຍ່າເພິ່ນເນາະ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.
ແມ່ນ.
ລ້ຽງລູກລ້ຽງຫຼານໄປແນ່ເນາະ ສາມເພິ່ນໃຫຍ່.
ລ້ຽງສາມໃຫຍ່ນີ້ແຫຼະ.
ເຮົາກໍຊິທ່ຽວ
ນາງປ້າເອົາເງິນໃຫ້ເຈົ້າໄວ້ຊື້ກິນເຂົ້າໂຮງຮຽນເດີ.
ໃບຫຍັງຈັກຢູ່ບໍ່ນະ? ເຈົ້າຈັກຢູ່ບໍ່ໃບຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ.
ໂອເຄເນາະ ໄປເຮັດວຽກ
ແລ້ວ
ບັດນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍລາເພິ່ນເມືອເນາະ. ແມ່ນ ມື້ໜ້າມື້ໃນກໍມີໂອກາດກໍມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງເພິ່ນອີກເນາະ ນ້ອງສາວບົວເນາະ.
ແມ່ນ ສະບາຍດີກ່ອນນ້ອງຫຼ້າ ສະບາຍດີລູກ ເປັນບໍ່?
ນົບມືເປັນບໍ່ລະ?
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ເນາະ.
ເນາະ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຮູ້ຄວາມຈິງແລ້ວຈາກປາກແມ່ຍ່າຂອງເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າທາງບ່າວຈັນທາເພິ່ນກໍເປັນລູກຜູ້ຊາຍພໍ່ເນາະ ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍບໍ່ກ້າເລົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ກ້າເລົ່າຄວາມຈິງເນາະ ເພາະວ່າຖ້າເລົ່າມາກໍຢ້ານນ້ຳຕາຕົກເນາະ ເສຍໃຈຮ້ອງໄຫ້ ແຕ່ວ່າທາງແມ່ຍ່າເພິ່ນກໍໄດ້ເລົ່າສູ່ຟັງແລ້ວ ພໍເຮົາໄດ້ຟັງຄວາມຈິງແລ້ວກໍສົງສານເນາະ ທາງນ້ອງພອຍເພິ່ນ ເພິ່ນກະຕິດພໍ່ ຮັກພໍ່ ບໍ່ຢາກໃຫ້ພໍ່ໄປປະເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຄີຍເຫັນທາງແມ່ເພິ່ນນີ້ໄປປະ ເພິ່ນກະຢ້ານແບບວ່າຢ້ານຊ້ຳຮອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກະຢ້ານເປັນແບບເກົ່າເນາະ ກໍເຂົ້າໃຈຫົວອົກນ້ອງພອຍເນາະ. ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າເວົ້າຜິດພາດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ກໍເຂົ້າມາແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສາວບຸນຫຼາຍແດ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.